สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ ท่านผู้ติดตามช่อง ช่าง YONG อยู่นะครับเนาะ มื้อนี้เราก็ มาพ้อกันคือเก่า หลังจากที่มื้อวานบ่ค่อยสบายปานใดนะครับมื้อนี้ก็อาการดีขึ้นละ ครับเราก็ มาเบิ่ง ผล หวยเวียดนามเลยเนาะครับเนาะบ่ต้องเว้าหลายยายห่างเนาะ เอาแต่เนื้อๆบ่เอาน้ำเนาะครับ ครับสำหรับ ผลของหวยเวียดนามนะครับวันที่22สิงหานะครับเนาะ เราก็มาเริ่มที่พิเศษเลยนะครับเนาะ พิเศษ ผลออก93 90 32นะครับเนาะ ตัวนี้ก็ บ่ถูกนะครับบ่ พลาดไป มัน ต่อมาก็คือ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกตินี่ หวยที่ออกนะครับ8711กับ16นะครับเนาะ ในที่สุดเราก็ทำได้นะครับเนาะ6116นะครับ ในที่สุดมินิก็มาเนาะครับเนาะ แล้วก็ ต่อมาก็ เป็น หวยฮานอย VIP เนาะครับเนาะหวยฮานอย VIP ก็ หวยที่ออกก็คือ2611กับ20นะครับ ตัวนี้ก็ผ่านไปนะครับเนาะผ่านไป ก็ถือแต่0นะครับเนาะถือแต่0แต่มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่นี่เนาะ เลขที่ผมเขียนให้คือเลขที่ผมเอามา จากสูตรของผมเนาะผมเขียนให้เพื่อว่าจะให้ ถ้าท่านผู้ชมว่างก็อยากให้คิดไปนำเนาะครับเนาะ ก็คิด บวกลบคูณหารไปนั่นแหละครับ ผมก็ คิดไปตามสูตรเนาะครับเนาะ มันได้ออกมาจังสี่ก็ตามนี่ ครับเดี๋ยวต่อไปเป็นไปเบิ่งของวันที่23เลยแล้วกันครับ ผมก็ได้คิดออกมาเรียบร้อยครับเดี๋ยวติดตามเลยครับ ครับสำหรับ แนวทางของหวยฮานอยวันที่23สิงหา2564นะครับเนาะ เราก็มาเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษเลยเนาะครับเนาะ2 9 8นะครับ 299นะครับ แล้วก็29นะครับ 8 8 8 8 7นะครับ ครับ87แถม88ไปตัวหนึ่งแล้วกัน ครับ แล้วก็ต่อไปเป็น ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติก็เป็น870นะครับ870แล้วก็880แล้ว9060ครับ ก็ต่อไปเป็น ฮานอย VIP เนาะครับเนาะฮานอย VIP ก็เป็น762นะครับ762แล้วก็792แล้ว2926เนาะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมเขียนตัวเลขที่ผมใส่คำนวณออกมาให้เบิ่งนำเนาะเผื่อว่ามันจะออกเนาะ ตัวนี้435ฮานอยพิเศษนะครับ435เนาะ ฮานอยปกติ454เนาะ แล้วก็ ฮานอย VIP กับ131นะครับ ครับสำหรับแนวทางหวย เวียดนามหรือหวยฮานอยมื้อนี้ผมก็ จดคือสิครบ หมดทุกโตแล้วเนาะก็ ขอแสดงความยินดีกับท่าน ผู้ชมที่หมานเนาะครับเนาะถ้าผู้ใด ถูกหรือผู้ใดหมานโชคดีเมื่อวานก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ช่าง YONG เนี่ยเด้อครับเด้อเพราะ กัน ทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์ มันคือกำลังใจสำหรับคนเฮ็ดคลิปนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอให้พี่น้อง โชคดีมีเงินใช้มันหมานคือเก่าแล้วครับขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับ